คนที่ปล่อยคุณหลุดมือไปตอนนี้เขาเสียดายคุณไหม สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาดูพลังงานของคนที่เคยปล่อยคุณหลุดมือไปแล้วเนาะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ แต่ตอนนี้ตัวคุณอาจจะกลับมารักตัวเองแล้ว แล้วก็ดูสวยดูหล่อดูดีดูเลิศนะ อืม มาดูกันนะคะว่าพลังงานของเขาคนนั้นนะเนาะ เขาเสียดายคุณไหมนะคะ อ่ะปล่อยคุณหลุดมือไปแล้วอ่ะเนาะ อืม ไหนดูซิ คนคนนี้เสียดายคุณหรือเปล่า อือหือ เหมือนว่าเขาอ่ะ อาจจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของคุณแล้วนะคะ เออ นะ อาจจะแบบเออมีเพื่อนมาเล่าให้ฟังนะ ว่าคุณดูดีขึ้นดูแบบอย่างนั้นอย่างนี้นะคะทำให้เขารู้สึกแบบกลับมาสนใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็บางท่านอาจจะยังอยู่ใน สังคมเพื่อนฝูงกลุ่มเดียวกันก็ได้นะคะ บางท่านยังพบยังเจอกันอยู่นะ ตัวคุณนะก่อนหน้านี้คุณอาจจะแบบว่า เก็บตัวเนาะไปแบบซุ่มเงียบมานะคะ แล้วก็พอโผล่มาอีกทีนึงก็คือคุณคือแบบดูดีมาเลยอะคือดูแบบมีเสน่ห์ดูแบบสดใสดูแบบมีความสุข ดูแบบว่ามีออร่านะคะ คนคนนี้เขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะ ดูเปลี่ยนไปเยอะเลยอะนะ นะเออคือแบบคุณน่ะ เป็นความเปลี่ยนแปลงที่แบบว่าเห็นได้ชัดขึ้นมากจริงๆนะ แล้วตัวเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้ทำไมเขาอะไม่เห็นเสน่ห์ในตัวของคุณเลยเนาะหรือว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะคิดว่าเออคุณดูแบบธรรมดาทั่วไป คุณดูไม่ได้มีอะไรน่าสนใจนะคะ แต่ตอนนี้เหมือนว่าคุณน่ะทำให้เขาอะกลับมารู้สึกสนใจคุณอีกครั้งหนึ่ง และเขาก็รู้สึกว่าอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ ถามว่าเสียดายไหม เสียดายแหละ มันเป็นความเสียดายอะที่เขาที่เขาเหมือนว่าเออเขาไม่เคยเห็นนะในด้านต่างๆของคุณเลยอะนะคะ ว่าแบบเออคุณอะมีข้อดีนะ มีอะไรดีๆในตัวของคุณนะเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก่อนหน้านี้แบบ ไม่เคยคิดจะสนใจอะไรคุณเลยจริงๆอะเนาะนะคะ ตอนนี้ก็คือรู้สึกแบบอยากกลับมานะ รู้สึกเหมือนแบบอยากจะมาขอโอกาสคุณ อยากจะกลับมาพยายามอะไรกับคุณ ก่อนหน้านี้คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าดื้อ ดื้อรั้นเอาแต่ใจตัวเอง หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่แบบมีอีโก้เยอะนะคะ มาดเยอะฟอร์มเยอะนะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบง้อใครง้อใครไม่เป็น แต่ตอนนี้ตัวคุณอะ ตัวคุณอะทำให้เขาอะอยากจะกลับมา ง้อคุณนะคะ เหมือนแบบอยากกลับมาง้ออยากกลับมาพยายาม อยากจะกลับมาชวนพูดชวนคุย นะคะ อยากจะกลับมาเหมือนแบบ มาทุ่มเทคุณอะ เออ ก่อนหน้านี้ไม่เห็นทำเนาะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ตัวเขาอะอาจจะเหมือนไปดึงใครเข้ามาด้วยนะ บางท่านมันเป็นพลังงานที่แบบมันมีเรื่องของเราสองสามคนเข้ามา มีเรื่องของการเหมือนแบบเป็นตัวเลือกทางเลือกอะไรเข้ามาในความสัมพันธ์นะ เนี่ยแหละ เขาอาจจะแบบเออไปเจอคนอื่นไปหลงคนอื่นนะคะ แต่ตอนนี้อาจจะเลิกหลงแล้วแหละเนาะ เลิกหลงไปแล้วนะ แล้วก็กลับมาแบบสนใจคุณนะคะ อือฮึ แต่ก่อนเคยมองคุณเป็นตัวเลือกทางเลือกใช่ไหม แต่ตอนนี้เขาไม่ได้มองคุณแบบนั้นแล้วนะ ตอนนี้น่ะคุณน่ะคือคนที่แบบว่าแบบมีคุณค่าในตัวเอง มีศักยภาพในตัวเองนะคะ คุณเป็นคนที่เหมือนแบบดูแลตัวเองได้ดีนะคะ รับผิดชอบตัวเองได้ดี มีงานมีการเนาะ ดูมีอนาคตนะ ดูมีแบบความมั่นคงในตัวเองนะคะ คนคนนี้อยากกลับมาแล้วก็ถ้าก่อนหน้านี้ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ดูอึมครึม ความสัมพันธ์ที่มันดูไม่ชัดเจน เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนว่าคบกันแล้วก็รู้กันอยู่แค่สองคน เออ มันน่าจะเป็นอดีตไปแล้วแหละเนาะ เพราะว่าไอ้การที่เขาจะกลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เขาอะจะ จะไม่เก็บคุณไว้เป็นคนในความลับแบบนั้นอีกต่อไปแล้วนะ เหมือนเขารู้สึกว่าคุณน่ะต้องได้รับการแบบยกย่อง ต้องได้รับการให้เกียรติเนาะ ได้รับการเหมือนแบบเปิดเผยอะ เออ ว่าแบบนะ จริงจังกับคุณนะ คุณเป็นตัวจริงของเขานะ อ่ะ ก็จะไม่มีเรื่องของการแบบทำอะไรแบบหลบๆซ่อนๆปิดบังอะไรใครแล้วอะนะคะ เหมือนอยากจะให้คนอื่นรู้ด้วยซ้ำนะว่าคุณน่ะเป็นของเขาอะไรประมาณนั้นนะ เออ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้แหละนะคะ เสียดายคุณแหละเนาะ อยากกลับมา แต่บางท่านอาจจะบอกว่ากลับมายากแล้วอะเนาะนะคะ เพราะว่าตอนนี้ตัวคุณอาจจะแบบโอเคขึ้นแล้วอะนะคะ โอเค พลังงานก็ประมาณนี้นะคะ